แกงเผ็ดเป็ดย่าง แกงยังไงให้อร่อย มีสูตรเคล็ดลับยังไง เรามาดูเลยนะคะ เริ่มจากวัตถุดิบของเราค่ะ เป็ดย่างครึ่งตัวหรือ สองร้อยห้าสิบ กรัม สับปะรดหั่นชิ้น หนึ่งถ้วย มะพร้าวกล่อง หนึ่งถึงสอง กล่อง โดยเราจะแบ่งกะทิออกเป็นหัวกะทิกับหางกะทิ หัวกะทิเราเทจากกล่องใส่ถ้วยไว้ หนึ่งถ้วยตวง ส่วนหางกะทิ หนึ่งถ้วยตวง นำมาผสมน้ำในอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง เราก็จะได้หางกะทิเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งถ้วยตวง จากนั้นก็จะเป็นใบโหระพา พริกเหลือง พริกแดง หั่นฝอย ใบมะกรูด ฉีกฝอย มะเขือพวงหนึ่งถ้วย มะเขือเทศราชินีหนึ่งถ้วย น้ำพริกแกงสำเร็จรูป สามช้อนโต๊ะ ในส่วนของน้ำพริกแกงที่เราจะนำมาทำแกงเผ็ด เราต้องเพิ่มเครื่องเทศเข้าไปนะคะ ก็มีลูกผักชี ยี่หร่า แล้วก็เปราะหอม นำมาคั่วให้หอม แล้วก็ป่นให้ละเอียดผสมในน้ำพริกนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อ เทหางกะทิลงไปนะคะ ตามด้วยเป็ดหั่นชิ้น เทลงไปเลยค่ะ ทั้งหมด จากนั้นก็ตามด้วยสับปะรดค่ะ การที่เราต้มเป็ดกับสับปะรดด้วยกัน ก่อนที่จะนำไปแกง จะทำให้เป็ดอ่อนนุ่มไม่เหนียว จากนั้นเดี๋ยวเราถึงจะผัดน้ำพริกแกงใส่ลงไปนะคะ ตั้งเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มผัดน้ำพริกกันค่ะ ขอแยกไปเคี่ยวอีกเตาหนึ่งนะคะ ยกกระทะตั้งไฟค่ะ ใส่หัวกะทิในส่วนที่เราแบ่งไว้ลงไปนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ เคี่ยวจนกว่ากะทิจะแตกมัน ค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ คอยคนตลอดเวลานะคะ มิฉะนั้นกะทิจะไหม้ก้น หลังจากที่เราเห็นว่ากะทิแตกมันแล้ว ก็ใส่น้ำพริกลงไปผัดเลยนะคะ ค่อยๆผัดไปค่ะ ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำกะทิลงไปได้ ใส่ไปจนหมดเลยนะคะ พริกที่เราเตรียมไว้ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วค่ะ หอมมาก เพราะว่าเราใส่เครื่องเทศลงไปด้วย กลิ่นเครื่องแกงหอมมากเลย เติมหัวกะทิลงไปได้ค่ะ เราจะเห็นว่ามันกะทิขึ้นมาสีสวยเลยนะคะ หลังจากที่เราผัดเข้ากันดีแล้ว ก็เทใส่ในหม้อเป็ดที่เราเคี่ยวไว้ได้เลยค่ะ เราก็มาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ คือขั้นตอนการปรุงรส ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าสับปะรดก็มีหวานอมเปรี้ยวอยู่แล้ว จากนั้นก็เป็นน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ จากนั้นก็เติมกะทิลงไปทั้งหมดเลยที่เหลือค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ อันมีมะเขือพวงแล้วก็มะเขือเทศเชอรี่ แต่ขอชิมรสก่อนค่ะ อืม อร่อยได้ที่เลยค่ะ ตามด้วยมะเขือพวงนะคะ แล้วก็ปิดฝาไว้สักครู่นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะตามด้วยมะเขือเทศราชินีค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ หน้าตาสีสันสวยงามแล้วค่ะ รสชาติใช้ได้ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้รสเข้มข้นขึ้น พอเมื่อกี้นี้เราเติมหางกะทิลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเราใส่ ผักที่เหลือนะคะ ทั้งหมด ลงไป ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ใบมะกรูด พริกซอย แล้วก็ใบโหระพา เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ ดับไฟเลย เดี๋ยวเราไปจัดจานทานข้าวกันค่ะ เช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่ไม่พลาด คลิปต่อไป